ผบ.ตร.ลุยสอบเองหัวโจกแก๊งโจ๋เขมรอัดคลิปปาบึ้มโชว์มีดดาบเย้ยกฎหมายสั่งเช็คบิลทุกกลุ่มลั่นไม่ยอมให้ใครอยู่เหนือกฎหมายพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเดินทางไปยังตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีเพื่อติดตามคดีกลุ่มวัยรุ่นชาวกัมพูชากว่าสิบคนถ่ายคลิปข่มขู่ท้าทายสร้างความหวาดกลัวให้กับประชาชนในสังคมพร้อมโชว์อาวุธก่อให้เกิดความวุ่นวายในพื้นที่จังหวัดชลบุรีและจังหวัดระยองซึ่งตำรวจจับกุมดำเนินคดีแล้วสามรายกำลังเร่งติดตามตัวทั้งหมดมาดำเนินคดีอย่างเด็ดขาดโดยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ทำการสอบปากคำผู้ต้องหาทั้งสามรายพร้อมสั่งการให้ดำเนินคดีในทุกข้อหาที่เกี่ยวข้องสำหรับกรณีนี้หลังปรากฏคลิปในโซเชียลมีเดียผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้สั่งการให้พลตำรวจโทฉัตรชัยสุรเชษฐ์พงศ์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีและผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระยองเร่งสืบสวนจับกุมกลุ่มผู้ก่อเหตุทั้งหมดมาดำเนินคดีโดยเร็วโดยจับกุมวัยรุ่นชาวกัมพูชาซึ่งเป็นหัวระดับหัวโจกพร้อมพวกรวมสามคนแจ้งข้อหาเบื้องต้นร่วมกันมีไว้ในครอบครองและใช้วัตถุระเบิดโดยไม่ได้รับอนุญาตร่วมกันพาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่ได้มีเหตุอันควรและร่วมกันก่อความเดือดร้อนรำคาญในที่สาธารณะขณะที่กำลังติดตามตัวทั้งกลุ่มมาดำเนินคดีและภายหลังเสร็จสิ้นกระบวนการทางคดีอาญาแล้วตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีจะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเพื่อพิจารณาดำเนินการตามกฎหมายว่าด้วยการตรวจคนเข้าเมืองต่อไปตามอำนาจหน้าที่เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดพฤติการลักษณะดังกล่าวซ้ำอีกและเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยของสังคมโดยรวมพลตำรวจเอกกิตรัตน์กล่าวว่าประเทศไทยยินดีต้อนรับชาวต่างชาติทุกคนในการเดินทางมาท่องเที่ยวทำงานพำนักอาศัยและพร้อมดูแลความปลอดภัยและความสงบเรียบร้อยอย่างเต็มที่แต่ทุกคนต้องอยู่ภายใต้กรอบของกฎหมายไม่ก่อความเดือดร้อนและผิดกฎหมายซึ่งหากมีการกระทำผิดกฎหมายเป็นภัยต่อความสงบสุขในประเทศไทยตำรวจก็ต้องดำเนินคดีเด็ดขาดทุกรายนอกจากนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยังได้สั่งการให้หน่วยงานที่รับผิดชอบเช่นตำรวจภูธรตำรวจภูธรภาคสองสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองตรวจสอบข้อมูลท้องถิ่นและกลุ่มคนต่างด้าวในพื้นที่โดยละเอียดหากพบมีการฝ่าฝืนกฎหมายต้องดำเนินการอย่างเร่งด่วนทั้งการดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มข้นตลอดจนการพิจารณาเพิกถอนการอนุญาตให้คนต่างด้าวพำนักในประเทศไทยและข้อกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้อง
เกิดเกิดจากการที่ ทะเลาะวิวาทระหว่างกลุ่มแรงงานกัมพูชาด้วยกัน จากการสอบสวนตอนนี้ครับเรายังไม่พบว่าเป็นการท้าทาย กับกลุ่มของ คนไทยหรือ หรือชาติอื่นเป็นระหว่างแรงงานกัมพูชาทะเลาะกันนะครับแต่ผมเรียนว่า ไม่ว่าจะเป็นมูลเหตุจูงใจอะไรนะครับแล้วมีพฤติกรรม ในเรื่องของการ ออกมาแสดงพฤติกรรมเช่นนี้ ประกอบกับมี ระเบิดปิงปองด้วยมี มีดยาวด้วยนะครับ อาจจะทำให้ชาวบ้านหนึ่ง